สวัสดีครับ ได้ยินกันไหมครับ ถ้าใครได้ยินเสียงแล้วกด1หน่อยครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ใครได้ยินเสียงแอดแล้วก็ขอ กด1ให้หน่อยครับใครได้ยินเสียงกด1ให้หน่อยครับ ตอนนี้นะครับแอดไม่มั่นใจว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียง ขอกด1หน่อยครับกด1หน่อยครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงกันไหมครับ โอเคมีคนกด1นะครับมีคนกด1ได้ยินเสียงนะครับ ใครที่ทราบข่าวแล้วนะครับใครที่ทราบข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นกับสาวไทยเรานะครับ ก็ พูดแล้วพูดยากมากครับไม่อยาก เป็นเรื่องที่ ใจ แม้กระทั่งแอดเองก็ยังพูดต่อไม่ได้จริงๆครับ คือเข้าใจทั้งทุกฝ่ายเลยนะครับที่ พูดยากจริงๆนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับก็ คนทีมชาติไทยของเรานะครับก็เตรียมพร้อมอย่างดีนะครับไปเก็บตัวเกือบจะเดือนเกือบจะเดินทางไปแล้วนะครับ ก็ ตัวแอดเองก็ยังพูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ มันเป็นความหวังหลายๆอย่างนะครับที่เราอยากเห็นแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็น รายการที่อยากพิสูจน์จริงๆนะครับ ในรายการ VNL ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ขอพูดถึงในส่วนที่เป็นกองเชียร์ก่อนละกันนะครับ เราเป็นกองเชียร์เราก็ยังรู้สึก คนที่รักวอลเลย์บอลจริงๆอะครับจะรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นยังไงนะครับ เสียงขาดหายใช่ไหมครับ เสียงไม่ชัดใช่ไหมครับ ถ้ามีเสียงขาดหายให้บอกได้เลยนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ทุกคนได้ทราบไปแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวไทยของเรานะครับ ก็สรุปคร่าวๆก็คือ ในการเก็บตัวแบบบับเบิลที่นครปฐมนะครับก็มีการติดเชื้อโควิดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่จริงๆแอดก็คิดเอาไว้ว่า ถ้าเกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก่อนไปแข่งจะทำยังไง แค่คิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นประเด็นที่ไม่อยากจะเอามาพูดกันเลยนะครับว่าสมมุติคิดเล่นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แอดก็คงจะโดนด่านะครับแต่จริงๆแอดคิดว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จะเกิดยังไงจะเกิดอะไรขึ้นทางสมาคมจะมีวิธีเตรียมพร้อมยังไงนะครับ ก็คิดเล่นๆเฉยๆแต่ไม่คิดว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ ใจก็ตอนนี้ก็เสียงสั่นไปหมด รู้สึกถึง หลายๆอย่างนะครับ หลักๆก็กลุ่มพวกเราเองนะครับที่เป็นกองเชียร์นะครับ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราก็พูดไม่ออกกันนะครับ ถามว่าใครผิดจริงๆไม่อยากจะโทษใครนะครับ ไม่อยากให้ใครผิด แต่อย่างที่มีหลายๆคนบอกว่าจะมีคนมา อาจจะอย่างน้อยต้องมีคนรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีหลายๆเสียงนะครับมีถามแอดมาว่า สิ่งที่เกิดขึ้น โดยตรงตรงนี้นะครับโดยเฉพาะช่อง 3 ซึ่งจะต้องเตรียมพร้อมในการ ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ต้องยกเลิกไปจะมีผลกระทบไหม นะครับและทางสมาคมเองจะมีส่วนในรับผิดชอบยังไงตรงนี้เราก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่ยังบอกไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่อยากให้แฟนวอลเลย์บอลมาพูดคุยกันนะครับในฐานะที่เราเป็นกองเชียร์นะครับ เราจะ รู้สึกยังไงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์แล้วก็ระบายออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กัน ต่อเลยนะครับถ้าเสียงไม่ชัดให้บอกนะครับ มองดูแล้วไม่อยากอ่านคอมเมนต์เลยครับ แอดเห็นแล้วรู้สึกรู้ได้ถึงความ ผิดหวังความ ท้อถอยของแต่ละคนที่คอมเมนต์มานะครับ มันเป็นอารมณ์ที่ เราคาดการณ์ไม่ได้จริงๆเป็นเรื่องที่ พูดยากครับเป็นเรื่องที่พูดยากจริงๆ จริงๆเราต้องรอลุ้นนะครับว่านอกจากทีมไทยของเราจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับทีมไหนหรือเปล่านะครับแม้กระทั่งว่าทั้งหมดนะครับทั้ง15ทีมที่เหลือ ที่จะไป รวมกันที่อิตาลีนะครับจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมนะครับอันนั้นก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ตามข่าวนะครับก็มีติดทั้งหมด22คนนะครับตอนนี้ คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดครับแต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ นอกจากรักษาให้หายขาดแล้วก็ฟอร์มร่างกายใหม่เพื่อการแข่งขันในรายการต่อๆไปนะครับคุณทวีศักดิ์ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ จะหาผู้ ผิดมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องเนาะก็คงจะ แก้ไขในส่วนที่เหลือนะครับให้ดีที่สุด ส่วนผู้รับผิดชอบเหตุการณ์นี้ แอดคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ในส่วนนี้ ก็ต้องมีผู้